บ่าวไทโซสวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เซตโร เนี่ยผม ขากลับเอาเอกสารเนาะ
ใน ตั้งเนาะอะไรอ่ะ
ขากลับผมเอาเอกสารคืน เอฟ ซี นะครับผม
เรื่องน้ำเอาไปอ่ะเรื่องไม่อีก
เอาเอกสารคืนแล้วก็จ่ายค่าเกินเวลาอีกแปดสิบบาท เอฟ ซี นะครับผม นี่อยู่ที่ด่านครับ
สี่สิบบาท
นะ นะครับ นี่เราอยู่ที่ด่านครับด่านด่านฝั่งลาว เอฟ ซี ก็ต้องส่งเอกสารคืนนะครับ เอฟ ซี นะครับ เราอยู่ได้ สองคืนกับสามวันนะครับผมมาเที่ยวได้สองคืนสามวัน เราไม่มีพาสปอร์ตนะครับ เอฟ ซี เราไม่มีพาสปอร์ตนะแต่เราต้องรีบกลับมานะครับผมถ้ามีพาสปอร์ตจะอยู่ ถ้ามีพาสปอร์ตอยู่ได้เป็นเดือน เอฟ ซี หนึ่งเดือนนะครับผม สรุปถ้าเราออกจากลาว เกินห้าโมงของวันที่สามครับเราต้องเสียดังนี้นะครับผม
ที่เตียนหลอกดิ
ค่าล่วงเวลาแล้วก็ค่าผ่านทางอีก
ยาวขึ้น
โอ้เสียค่าผ่านด่านอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เออ
ทิมไหม
ทิมไตไปไม่ใจมือบื้นเลย
เฮ้ยไหนเลย
ลื่นเลย
เฮ้ยล็อกล็อกอะไรเลย
เออ อันล็อกเออที่ตู้
โอ้มันไม่จ้างเลยเว้ย ไม่จ้าง เออได้แล้ว ครับเดี๋ยวย้ายรถสิย้ายของครับผม อ่าสมมติเสียค่าเอ่อล่วงเวลามาแปดสิบบาทนะครับเราเสียค่าผ่านอีก สามคนก็ร้อยยี่สิบบาทนะครับ เอฟ ซี โอ้ธรรมดานะ เอฟ ซี นะ ถือว่า มาช้านะครับ นะครับ เอฟ ซี นี่ของฝากครับผม ปู ปูนาปูคาเก นะครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งลาว นี่อยู่ฝั่งลาวอยู่ ไม่หรอ ไม่รู้หลวง สรุปนะครับเราไปเที่ยวลาวถ้าไม่มีพาสปอร์ตนะครับผม สามารถค้างคืนได้สองคืนกับอีกสามวันนะครับ แต่ถ้ามีพาสปอร์ตจะค้างคืนได้เป็นเดือนนะ เอฟ ซี ส่วนขาที่จะกลับมาฝั่งไทยต้อง วันที่สามต้องกลับก่อนห้าโมงเย็นนะครับผมถ้าล่วงเวลาก็ คิดเพิ่มอีกสี่สิบบาทนะครับผมวันนี้ผมก็เสีย ล่วงเวลาสี่สิบบาทแล้วก็ค่าผ่านด่านสี่สิบบาทนะครับผม แล้วก็มีค่าขึ้นสะพานอีกคันละห้าสิบบาทนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม กรณีผมไปกับพระอาจารย์นะครับ เอฟ ซี เอ่อเอกสารต้องให้ทางกำนันของแต่ละ เอ่อแขวงนะครับผมเซ็นนะครับผมผมให้ทางกำนันเซ็นเรียบร้อยนะครับผม ซึ่งทางพระอาจารย์ก็อำนวยความสะดวกให้ทางผู้ผมนะครับเพราะว่าพระอาจารย์รู้กับทางกำนันนะครับผม อ๋อลืมไปนะครับผมรถ ก็ต้องทำใบพาสปอร์ตด้วยนะครับผมไปติดต่อที่ขนส่งนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับผมรอครับรอสวัสดีครับ